สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CFQ Plus และ L3 by Duo Star Beauty
โอ้
สีสันสดใสมาก
สวัสดีครับทุกค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีพี่เป้นค่ะ
ค่ะ เจอกันตกมันบันเทิงภาคพิสดารนะฮะ
ภาคพิเศษดีกว่าพิสดารมันดูน่าเกลียดไงก็ไม่รู้
เอาเหรอทำไมล่ะ
มาทุกวันนี้มันพิสดารอยู่แล้ว
ไม่พิสดารตรงไหนนี่มันเดือนอะไรพฤศจิกายนแต่อี costume เนี่ยให้ใส่ชุดดูซิอย่างกับคริสต์มาสฉันก็ไม่
ก็
ไม่
เข้าใจ
ต้อนรับเขาก็ต้องเริ่มเขาเรียก season greeting ตั้งแต่ Thanksgiving ไปจนคริสต์มาส Christmas Eve หลายอย่าง
ฉันว่านี่หนักแล้วเจอที่หนักกว่านะเนี่ย
ไม่คือฉันน่ะเห็นเสื้อผ้าตอนฉันแต่งหน้าเสร็จฉันตกใจฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้นมันยังไม่ถึงเดือนธันวาเลยทำไมฉันต้องมาตั้งเขียวแดง
ไม่เขาเรียกว่านางทำก่อนไงเพราะนางรู้ว่าเดี๋ยววันหยุดของเราเนี่ยจะเหลืออีกไม่กี่วีคแล้วไง
เริ่ม
จริงๆอะมีวิก
อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมยังไม่รู้
เอาเหรอ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะ
เดี๋ยว
week นี้เสร็จแล้วเสาร์หน้านะฮะจบกันทีค่ะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย costume นางบอกพี่คะหนูเตรียมเสื้อผ้า4
คุณผู้ชมจะไม่รู้ไม่รู้ละ
week ของเดือนธันวาเรียบร้อยแล้วแต่รายการพี่เนี่ยอยู่ไม่ถึงค่ะเลยขนเข้ามาใส่ก่อนกลัวว่าจะไม่นี่จะไม่ได้ใส่แต่ต้องบอกว่าจริงๆว่าเข้ากับธีมเพราะอะไรรู้ไหมลมหนาวพัดโชยแล้วค่
เหรอ ถูก
ใช
ะ
ต้อง
่นะฮะแล้ว
เดี๋ยว คือพอพูดถึงลมหนาวพัดโชยเนี่ยผมไม่ค่อยไว้ใจลมหนาว
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวนางพัดมาพัดไปเดี๋ยวเป็นลมร้อนเมื่อกลางวันฝนตกอสมทไม่รู้งงไปหมดเนี่ย
ก็ลมหนาวก็ ลมหนาวนางพัดมาไงเสร็จแล้วนางก็เหนื่อยนางกลับไปลมฝนก็มาแทน
งงจริง
ถูกเมื่อเย็นขับมาเอ๊ะมันยังไม่มีฝนตกอากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนปรากฏขับมาอ้าวทำไมอสมทฝนตกฉันตกใจเลย
ตกพายุกระหน่ำที่อสมทแต่ถัดไปอีกไม่กี่กิโลเนี่ย RCA ฝนไม่ตกก็โทรคุยกับเพื่อน RCA บอกเฮ้ยมันแดดร้อนมากเลยอสมทฝนตกทำไมฝนตกอ๋อวันนี้เจ๊แหม่มจะมาฝนเลยตก
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะอุ้ยวันนี้ฉันเป็นหน้ามานะจ๊ะ
ไม่รู้มันเกี่ยวใช่ไหม ทำไมอ่ะไหนบอกความจริงเขาสิ
มา ปิดบังแนวผมที่เพิ่งไป
<laughs>
นะคุณผู้ชมดูเราอยู่ที่ไหนนะฮะส่ง SMS มา4ตอง1ตอง3วันนี้กระเป๋าแจกกระหน่ำ
เอาแบบเอาคลาสสิกก่อนนะ14กับ30ลำดับนั้นก็แจกกันเหมือนเดิม
ลำดับที่14กับ30ก็คือช่องหมายเลขช่องของเรา14คือ MCOT Family นะฮะเป็น Standard Def แล้วก็30เป็น HD นะฮะก็ดูกันแบบคมชัดเพราะฉะนั้น14กับ30ยังแจก2ใบแต่วันนี้พิเศษโคตรๆในฐานะที่ลมหนาวมาแล้วค่ะพิเศษสุดๆเราจะ
ครับ
ยังไง
แจกอีก60ใบ
นี่
60ใบ
เมื่อกี้ทีมงานบอกว่า50เธอเอาอยู่60เลยเหรอ
แจก ไม่ใช่ก็ฉันบอกว่าให้แจกภาคละ10ใบแล้วเมื่อกี้เราก็คุยกันว่าประเทศไทยมีกี่ภาค
ไม่เรานับแล้ว เราก็ต้องมานับหรือปืน
เผอิญว่าไม่ได้เรียนสปชมานานค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้จะมามั่วนิ่มว่าตัวเองอยู่ภาคนั้นภาคนี้ไม่ได้ต้องรู้ว่าดูอยู่ที่จังหวัดไหนจริงๆเพราะวงเล็บมาด้วย
ไม่ได้ ถูกต้อง คุณต้องวงเล็บมาว่าคุณอยู่จังหวัดไหนนะฮะแล้วเวลาส่งเนี่ยเราโทรกลับไป เราก็จะส่งของไปที่จังหวัดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณโกหกมาคุณอยู่กรุงเทพแต่คุณบอกว่าอยู่เชียงใหม่เราก็จะดันทุลังส่งไปเชียงใหม่นั่นแหละคุณต้องบอกที่อยู่เชียงใหม่มา
เพราะฉะนั้นต้องห้ามปิดห้ามแอป
อย่าแอป
คือนั่งดูที่ไหน
เพราะฉะนั้น
ประเทศไทยมีกี่ภาคเอางี้ก่อน
เอาอย่างนี้นะคือจริงๆตะวันตกเขาเคยเถียงกันอยู่จริงๆมันคือภาคกลางแต่เราแบ่งเป็นเอา6แล้วกันนะวันนี้นะเอามาตรฐานตกมันบันเทิง
อืม
ภาคกลางเนี่ยคือรวมกรุงเทพปริมณฑลด้วยคือภาคกลางนะ1ภาคเหนือ2ภาคใต้3 ตะวันออกเฉียงเหนือ4ตะวันตก5ตะวันออก6นะ
อืม อ่า
หกภาคภาคละ10ใบ60ใบนะฮะ
วงเล็บมา
SMS กันเข้ามาแต่ต้องวงเล็บ
แล้วกรุงเทพล่ะกรุงเทพถือว่า
กรุงเทพก็เป็นภาคกลางไง
กรุงเทพเป็นภาคกลาง
รวมอยู่ในภาคกลางนะโอเค
รวมไปเลย
ก็ประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็แจก60ใบหลายคนอยากแจกเยอะๆนะฮะก็จะพยายามนะฮะต้องเพราะตอนนี้ห้องทำงานไม่มีที่ทำงานแล้วค่ะ
อยากระบายของว่างั้น
กระเป๋ามันมาเยอะค่ะ
<laughs> บ้าแหมเราตั้งใจจะแจกอยู่แล้วสลับกันไปโอ
มาก็แจกเยอะๆแจกเยอะๆ
้
นะ
ก็นะฮะส่งเข้ามาถามว่าส่งข้อความอะไรก็ส่งข้อความอะไรก็ได้จะนินทาปนัดดาจะนินทาเจ๊แหม่มอะไรฉันก็ได้
นี่ ขอนแก่นมาแล้วขอนแก่นนี่ขอนแก่นมาแล้ว
ได้หมด
รอ
นะอ่ะข่าวแรกวันนี้ไหนๆก็พูดถึงพี่บุ๋มปนัดดาแต่คนก็ถามเรามาเหลือเกินขึ้นในมุมนึงเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็เจอกันอยู่กวนร่วมพิธีกรกันอยู่ใครตกทุกข์ได้ยากใครจะมีสามีใครจะแต่งงานแล้วเราก็พูดคุยเม้ามอยกันไป
คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยบุ๋มเครียดมากจริงๆเพราะว่าอันนี้ด้วยความสัตย์จริงเราคุยกันในรอบคือคุยกันนอกรอบแต่ในไลน์เนี่ย
เอาจริงๆ
แล้วก็เอ๊ะบุ๋มเป็นอะไรกินไม่ได้นอนไม่หลับ3 วันทุกคนก็ยังตกใจอยู่
คือเมื่อวันพุธพฤหัสนะฮะแล้วก็วันพุธกระหน่ำทั้งคืนบอกบุ๋มแกฉันว่าเราอย่าเพิ่งเครียดไหมขอนอนก่อนคือบุ๋มมาเครียดช่างเรื่อง
คือพี่บอยยังต้องเอาธรรมะไปบอกว่าบุ๋ม
เบรก
บอกบุ๋ม
ไปทำบุญไปพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเดี๋ยวก็ดีขึ้น
ไปทำบุญเดี๋ยวก็ดีขึ้นใจเย็นๆนะบุ๋มนะพอเช้ามาวันพฤหัสเจอกันนั่งกินข้าวเสร็จจัดรายการนางก็เครียดทำยังไงดีพี่บอยก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไปคุยกับทีมงานเขาตรงๆเลยว่าเราไม่สบายใจแบบนี้เพราะเรารู้เรื่องแบบนี้
อ่ะคือเรื่องนะเล่าย้อนให้คุณผู้ชมฟังเอาใหม่บอลเลยนะ
ฮะ
เล่าให้เขาหน่อย
คือเรื่องนี้คือพี่บุ๋มเนี่ยก็ไปร่วมงานประกวดนางสาวไทยและคราวนี้ก็มีคนซึ่งเป็นกระเทยเนี่ยโฟนอินโทรเข้ามาในรายการ EFM on TV ประหนึ่งว่าอยู่หลังเวทีเห็นเหตุการณ์พี่บุ๋มวินพี่บุ๋มเวียง
ใช่แต่ว่าที่เต็นท์พูดเนี่ยมันคืออย่างนี้จุดเริ่มต้นมันคือบุ๋มไปร่วมงานนางสาวไทยแล้วบุ๋มไม่พอใจกองประกวดอันนี้จะพูดตรงๆ
อ่า
กองประกวดก็กองประกวดที่อสมทจัดนี่แหละคือนางไม่พอใจ
อ่า
ไม่บุ๋มก็บอกว่าแหมไปอุตส่าห์ตั้งใจไปทำงานแต่ว่าไม่ได้รับการดูแลสมกับที่ตั้งใจจะไป
คือนางก็ออกมาพูดไม่พอใจเสร็จแล้วเนี่ยรายการเขาก็เชิญนางไปออก
EFM
นู่นนี่หลายรายการหนึ่งในนั้นก็คือรายการสน.แสนแสบเมื่อตอนบ่ายโมง
เออ
บ่ายโมงน่ะสัมภาษณ์บุ๋มแต่ตอนเย็นอีกรายการหนึ่งแต่สถานีเดียวกันทีมงานเดียวกันเนี่ยดันไปออกอีกสัมภาษณ์อีกคนนึงบอกว่าคนคนนี้เป็นกระเทยแต่งหน้าที่อยู่ในกองประกวดและรู้เห็
ถูก อยู่หลังเวทีเลย
นเหตุการณ์ที่บุ๋มวีนเหวี่ยงบุ๋มก็บอกว่าแคร์ตรงไหนฉันแคร์ตรงที่ว่าฉันวีนเหวี่ยงได้ยังไงฉันไม่ได้วีนไม่ได้เหวี่ยงไม่ได้เป็นคนเหวี่ยงคนวีนคนพูดจาไม่สุภาพ
ไม่แล้วประเด็นคือช่างแต่งหน้าที่อยู่หลังเวทีเป็นช่างแต่งหน้าที่บุ๋มเนี่ยเป็นคนดูแลทั้งหมด
ก็บุ๋มเป็นเจ้านายช่างแต่งหน้าหมดเพราะว่าเป็น
ใช่ไงแล้วเพราะฉะนั้นจะเมาส์บุ๋มได้ยังไงไง
BSC บายปนัดดาไงนางก็ไล่เช็คลูกน้องนางบอก เฮ้ยใครเนี่ยบังอาจ phone คือไม่ได้บังอาจใคร phone in ไปแบบนั้นเราก็เช็คชื่อเพราะว่าหลังเวทีเข้าไปได้เวทีประกวดเจ๊มันก็ต้องมี list รายชื่อเข้าไปส่งเดท
เขาต้องล็อกเออใช่ถูกถูกถูก
คือปนัดดานางก็งุแงะแงะแคะหามาว่าผู้หญิง
ได้ยังไงเล่า
หรือกระเทยคนนั้นที่โฟนอินเป็นไผ
เออ
อืม
เออ
สุดท้ายฮะความมันก็แตกตรงที่ว่ารายการ EFM on
On TV
ออนทีวี
TV เนี่ยนะฮะ เอาทีมงาน กุตัวขึ้นมาว่าเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์แล้วโฟนอินเข้ามาโดยที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริง
ไม่ได้อยู่
บุ๋มปนัดดาก็เลยบอกทำอย่างนี้มันถูกหรือครับพี่บอยพี่บอยว่าบุ๋มควรทำยังไงดีที่ว่าเป็นนักข่าวเนี่ยพี่บอยคิดว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าบุ๋มฉันก็ไม่รู้ว่าเหมาะหรือเปล่าแต่ว่าฉันไม่รู้เห็นเหตุการณ์แต่ว่า
ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนะ
ให้คำปรึกษา
อืม
ก็ไม่สบายใจก็ถามเขาตรงๆไปเลย
อืม
ว่าเป็นใคร
ว่ามันเป็นใครอย่ามาร้องไห้ให้ฉันฟังเพราะฉันเอง
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้
ไม่รู้
เออ
ก็ถามเขาไม่พอใจเขาถามเขาเลยปรากฏทางนั้นก็ยอมรับค่ะว่าโปรดิวเซอร์อยากให้รายการมีเรตติ้งสนุกกุเรื่องขึ้นมาโอ้โห
นี่ไง วันนั้นก่อน
กระเทยตัวปลอม
ตอนที่บุ๋มเครียดน่ะโทรมาหาฉันแล้วก็บอกว่าก็เห็นฉันน่ะเคยทำงานอยู่ที่นี่ก็บอกว่าพี่หนูควรจะคุยกับใครแล้วก็บอกว่าเอาจริงไหมถ้าเธอควรจะคุยเนี่ยหนึ่งคือคุยกับตัวที่เป็นเจ้าของรายการก่อน
เออ อ๋อ เออ เออ อ่า
สองก็จากนั้นดูซิว่าเขาแสดงความรับผิดชอบอย่างไร
ครับ
ถ้าเขาแสดงความรับผิดชอบเขายอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างที่บุ๋มเข้าใจจริงๆ
ครับ
ก็ค่อยว่ากันก็ปรากฏมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บ
ครับ
ทุกอย่างก็ถูกจัดขึ้นมาว่าเนี่ยแถลงข่าวออกมาเลย
เออแล้วไม่ใช่คือ
ในขณะที่ไม่มีคนอื่นเลยอ่ะพูดตรงไม่มีผู้ใหญ่ใดๆออกมารับผิดชอบเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แต่ถ้าถามฉันตรงๆนะนี่ก็คือความรับผิดชอบสูงสุดของเขาแล้วนะเขายอมให้แถลงข่าวในฉากของเขาแล้วก็ยอมรับผิดนะฮะว่าตัวเองนะผิดซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันก็โอเคตรงที่ว่าลดความโกรธของปนัดดาซึ่ง
อืม เออ
อ๋อ
เขาเสียหาย
แล้วกลายเป็นพี่บุ๋ม ปนัดดาต้องไปนั่งปลอบทีมงานเพราะจริงๆอ่ะหลัง
ไม่ใช่เรื่องของเขาเลย
ไม่คือเอาอย่างนี้เอาเล่าเท่าที่รู้แล้วกันพี่บุ๋มเองก็พูดตรงนะกลัวคนที่ถูกกระทบก็คือกลัวดีเจอ๋องที่เป็นพิธีกรมานั้นกลัวทีมงานกลัวจะพูดตรงกลัวจะโดน
อืม
ไล่ออก
ไม่มีงานทำกลัวอะไรเงี้ยเพราะมันกระทบถามว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ไหมคุณผู้ชมการให้กระเทยคนหนึ่งเนี่ยปลอมตัวบอกว่าเป็นคนอยู่หลังเวทีแล้วโทรไปทั้งๆที่ไม่ได้เป็นตัวจริงเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ของจรรยาบรรณวิชาชีพสื่อมวลชน
อืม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  ขอใช้อนุญาตได้ไหมขอใช้คำว่าดูแย่ มันดูแย่นะจริงๆเราก็
เอ้ยแต่เมื่อกี้ห้องแต่งหน้าไม่ได้ใช้คำนี้นี่
มันก็
นอกรอบเราก็ใช้แรงกว่านี้ไงแต่เราก็รู้สึกว่ามันดูแย่
ไม่เราก็บอกปนัดดา
โอ้โหจริงนะ
มันดูแย่
ในฐานะที่เราทำรายการเนี่ยนะฮะเป็นพิธีกรเป็นโปรดิวเซอร์เป็นนักข่าวทำมาทุกตำแหน่งในทีวีเนี่ยนะฮะเรายืนยันเลยว่าสิ่งที่ทำมันไม่ถูกต้องถ้า
เออ
อืม
เขาทำในสิ่งที่บุ๋ม ปนัดดาพูดอะนะปนัดดาก็เครียดหนักเข้าไปอีกแล้วสุดท้ายนะฮะนางก็ไปแกะออกมาได้ว่าเป็นการปลอมตัว
อืม
เมคคนขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เรื่องนี้มันดูรุนแรงแต่ทีนี้เนี่ยโอเคเรื่องมันจบไปแล้วใช่ไหมทีนี้ปนัดดาเองก็บอกว่า
เออ เออ อ่ะ
ก็ไม่สบายใจอีกก่อนที่เขาจะแถลงก็ไม่สบายใจอีกว่า
อืม
แถลงไปแล้วก็ไม่สบายใจ
กุเรื่องขึ้นมาให้เขาให้ตัวเองเสียหาย
เดี๋ยวเอาระหว่างแถลงก็ได้ไหม
พอแถลงเสร็จนางก็ร้องไห้ใช่ไหม
เออ
และหลังจากแถลงจบนางก็เดือดร้อนอีกฉันจะทำให้คนนั้นตกงานหรือเปล่า
อืมก็
ระหว่างแถลงนะเจ๊บรรยากาศในนักข่าวที่ไปกันนะคือพอแถลงยอมรับเสร็จว่าเป็นการกุเรื่องขึ้นมานะนักข่าวตรงนั้นนะ
เข้าใจ
ไม่ใช่เข้าใจหรอก dead air งง
หึง
เงียบเลย เฮ้ย
ก็
มันมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
คือทุกคนมีอาการที่ตกใจว่า ไม่ควรทำไงเพราะว่าเป็นนักข่าวมันก็ไม่ควรทำไง
เอาอย่างนี้ไหม เอาอย่างนี้ไหม NineEntertain เราเนี่ยนะฮะข่าวบันเทิงอสมทเนี่ยนักข่าวเราเนี่ยจ้างรักยมไว้ตั้งเยอะเห็นสิ่งที่ทุเรศของดาราหลายต่อหลายเรื่องที่แฉออกมาแล้วเนี่ยเป็นข่าว
อืม
และเห็นกับตา
บางเรื่องก็นำเสนอไม่ได้
แต่เราก็นำเสนอไม่ได้เพราะ
อืม
ถ้าเราไม่มีภาพเขากำลังทำแบบนั้นอยู่
อืม
เขาก็ไม่ยอมรับ
ถูก
คนที่ออกมาแฉตัวเราเองก็เสียหาย
เออ
ไม่มีใครเชื่อเราท
เอุอ
กคนมักจะเชื่อดาราแฟนคลับมักจะเข้าข้างดาราตัวเองเพราะฉะนั้นการนำเสนอแบบนี้มันต้องระวังเรื่อง
อืม
เออ
บางเรื่องแม้ว่าเป็นเรื่องจริงเห็นกับตาแต่ไม่มีหลักฐานเราก็เป็นข่าวไม่ได้
ใช่
เพราะบางทีดาราถ้าเกิดไม่มีหลักฐานนะบางทีเขาปฏิเสธยืนยันกระต่ายขาเดียว
และฟ้องอีกต่างหาก
ก็ตอนแรกบุ๋มบอกว่าก่อนที่จะมีงานแถลงข่าวเนี่ยบุ๋มก็ตั้งใจว่าเครียดถึงขั้นว่าจะฟ้องร้องกันจริงๆนะ
โอ้โห
คือจะฟ้องแบบไม่ได้หวังว่าอยากจะเป็นกระแสหรือเป็นข่าวแต่ว่าอยากจะฟ้องร้องเพราะว่าหนึ่งคือ
เสียหาย
บุ๋มเขาเสียหาย
เอ
บุ๋มเขาดูไม่ดีในสายตาของสังคมอะไร
อ
แต่ละตอนนี้ก็เหมือนว่า
อย่างเงี้ย
happy ending นะก็จบทั้งคู่นะฮะปนัดดาก็ได้แก้ตัวว่าสิ่งที่ตัวเองถูกกล่าวหามาว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำขี้วิงขี้เหวี่ยงเนี่ยไม่เป็นความจริงในขณะเดียวกันนะฮะ
จบ
ทาง EFM on TV ก็คงจะคาราคีรีเรียบร้อยแล้วไงฮะตอนนี้ก็ทุกคนก็ตกใจและแฟนรายการหลายคนก็หา
แล้วเขาจัดการยังไงอ่ะ
ไม่
แล้วนี่ครั้งนี้เนี่ยยอมรับว่าตัวเองเนี่ยปลอมแปลงแหล่งข่าวโฟนอินเข้ามาและไอ้เคสก่อนหน้านี้เนี่ยเธอทุกคนก็เลยพูดต่อไปอีกว่าและในวิทยุล่ะและในนู่นนี่นั่นนู่นนู่นโอ้โห
คนน่ะ ในอินเทอร์เน็ต แล้วฉันจะเชื่ออะไรเขาพูดกับคำนี้
แล้วจะเชื่อได้ไหมอย่างเงี้ย
ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ก็มีการขุดเรื่องเก่าๆขึ้นมาอีก ถามสิถามสิ
จัดเดี๋ยว
ถามมาสิถามมาสิจะตอบให้
ไม่ ก็เวลาทับนี่ก็เพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้ว่าทำอะไรแล้วไม่มีหลักฐานมันเล่าไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรก็ให้ถามได้
ไปฟังเสียงบุ๋มปนัดดาละกันไปฟังเสียงบุ๋มละ
ถามอะไร
ถามมาถามมา
กันนะฮะ
ชี้นิ้ววีนด่าชีมาสายชี อะไรมั่งนะชีมาสาย ชีต้องการจะแยกห้องต้องการจะแยกช่างหน้าช่างผมส่วนตัวไม่ยอมใส่เสื้อผ้าของกอง แสดงอิทธิฤทธิ์เยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งศัพท์ค่อนข้างจะกระเทยนิดหน่อยแล้วใช้คำว่าชีใช้นาง ค่อนข้างจะหนักว่าชี้นิ้ววีนด่าเนี่ยมันดูในละครคือเขาคงดูละครหมู่มากเกินไปนิดนึง นอนไม่หลับ3 วัน มันไม่ไหว เพราะมันสิ่งที่ สั่งสมมานานแล้วก็ผมรักเวทีนางสาวไทยมาก ดังนั้นมันไม่อยากจะให้เราเป็นคนที่มาทำให้เวทีนี้เสียชื่อเสียง แต่ก็อยากจะ ชี้แจงแค่ว่า ผมไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้น จริงๆค่ะแล้วก็รู้ตัวคนที่เอามาเมาส์เท่านั้นเองว่าเป็นคนคนไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยเพราะวงมันห้องมันแคบมากแล้วก็มันมีอยู่ไม่กี่คนแต่เป็นการเมาส์มอยสนุกปากแต่การสนุกปากของคุณมาทำลายอนาคตเมาส์ผมเมาส์ไงก็ได้ผมโดนมาเยอะผมตอบกลับแรงๆก็บ่อย แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่
คือถ้าเมาส์เนี่ยไม่ได้เมาส์ออกสื่ออันนี้พูดตรงๆก็เข้าใจได้ก็เหมือนมอยกันไปนะมอยกันไปไปเข้าหูแล้วก็ไปหาหลักฐานพิสูจน์ไม่ได้แต่ปรากฏว่าไปมอยเขาออกสื่ออย่างนี้ไง
คุณผู้ชมนะผมอยาก้
โอ
เล่าให้เป็นเกร็ดกันสักนิดนึงครับคือเดี๋ยวนี้สื่อ
บ้าหรือเปล่าเนี่ยขึ้นน่ะขึ้นสงสารเขาอ่ะ
ไม่ใช่เจ๊ สื่อมันเยอะมากนะเดี๋ยวนี้ เราก่อนหน้านี้เราจะเคยเห็นที่ไม่ให้ข่าวบันเทิงนะไปลุมตัวแย่งแขกมีอะไรกันเยอะแยะไปหมดเพราะเดี๋ยวนี้มันแข่งขันกันเยอะแต่ถึงขนาดว่าเมคคนขึ้นมาแล้วโฟนอินเนี่ย
ก็นี่ไงฉันบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะสื่อเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะนักข่าวเนี่ยตกเป็นทาสของทุนนิยมคำเพราะทุนนิยมคืออะไรการที่มีทีวีดิจิตอลเยอะๆๆๆๆหลายๆช่องเนี่ยทุกคนเนี่ยลงทุนหมดดังนั้นทำยังไงก็ได้ให้ได้เงินมาการจะได้เงินมาก็คือเรตติ้งต้องมีผู้ชม
โอ้ ลงทุน อันนี้พูดเดี๋ยวต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่าง
พูดภาพรวมใช่ไหม
ผู้ทักรวมเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยธุรกิจสื่อเนี่ย
อ๋อ โอ้
มันตกอยู่ในภายใต้ทุนนิยมไงคำว่าทุนนิยมก็คือเน้นแต่ทุนไงและทุนนิยมพอมันมีทุนเยอะๆเนี่ย สิ่งที่ต่ำที่สุดก็คือจิตใจจรรยาบรรณนี่แหละ
คุณธรรม
นี่แหละมันแย่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถามหน่อยเถอะว่าเราจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเยอะขนาดไหนทุกวันนี้เนี่ยฮะในโซเชียลเนี่ยทุกวันนี้เดี๋ยวดูสิในโซเชียลหรือในFacebook Instagram อะไรพวกนี้ภาพฉาวทั้งนั้นเพื่ออะไรดึงเรตติ้งดึง hit rate ขึ้นมาให้คน มันคือทุนนิยม
ไอ้เฉาแต่จริงเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนนี้กลายเป็นไม่รู้อะไรจริงอะไรปลอมเนี่ยพอเกิดเหตุนี้ขึ้นมานะ
ก็ไม่ต้อง
เรียกมาขันไส้
ไม่แล้ว
ห่วง
เดี๋ยวตอนเมื่อกี้ที่เธอพูดอะแต่มาตอนนี้ทำไมมันมีเรื่องอะไรเขาไปขุดอะไรกันขึ้นมา
บอกว่า
ไม่จะบอกว่าเรื่องจริงเรื่องปลอมไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชมถ้าอยากรู้เรื่องปลอมดูที่อื่นแต่ถ้าเรื่องปลอมเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าดูที่นี่
ที่นี่
ฉันน่ะเอาเรื่องจริงๆมาเล่าไม่เคยเมาส์ดาราในสิ่งที่มันสมมติไม่มีมูลนะไม่ใช่
นี่แล้วตอนนี้เขาขุดเรื่องนี้ไงเนี่ยรายการ
พ
เดี๋ยว
อ
นี้ไงไออันนี้ไงเนี่ย
ก่อนให้นางเขียนก่อน
ขังรวมนะแกฉันบอกไว้เลย
นี่เนี่ยนี่ไงคลับอะไรเนี่ย
อ๋อ
อ๋
อันนี้ไง
ขับวันศุกร์กันเหรอ
อ
อุ้ย ไปเถอะ
เปลี่ยนเรื่องไหม
ในพันทิปเหรอในพันทิปเลยเหรอ
เขาก็ตามเพราะเป็นเรื่องไหนเรื่องจริงนี่ไง
นี่มีหนองบัวลำพูมีเชียงใหม่มาก็ทั่วไทยนะเธอ
เหรอ
อ่ะมาที่เรื่องนี้ดีกว่านะฮะ
นี่แต่ใน Facebook ฉันมีถามเข้ามานะของรายการตกมันนะแจก6ภาคภาคละ10ใบและต่างประเทศล่ะคะ
ว่าถามอะไร สวัสดีพี่
ก็เดี๋ยวไว้รอคราวหน้าแล้วกัน
เดี๋ยว ค่อยๆกันไปนะ
มีที่เยอรมันกับที่อังกฤษด้วย
ไม่ คิดไม่ทันว่ามีคนดูอยู่ต่างประเทศรอคราวหน้านะครับคุณพี่คะ